สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถกระบะมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ครับ วันนี้ผมอยู่ที่โกดัง3ครับอยู่กับน้องน้ำหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1โกดัง3ครับมีรถกระบะเข้าใหม่เยอะเลย รู้สึกว่าจะมีไมล์หลักพันเข้ามาด้วยที่พี่ฉันบอก
ค่ะ
มีไมล์หลักพันเข้ามา2คันนะครับมีรีโวครับทั้งตัวเตี้ยตัวสูง4ประตูออโต้
อืม
manual มีครบเลยใครหารถกระบะมือสองสักคันราคาเริ่มต้นสัก
ค่ะ
2-3 แสนมีนะ 300,000 กว่าบาทมีนะครับจนไปถึงแบบ
ค่ะ ค่ะ
Fortuner อย่างเงี้ยราคาสักล้านหนึ่งก็มีนะ
อืมแล้วก็มีไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้มันจะมีตัวไฮเข้ามาแล้วก็
ครับหลากหลาย ครับ
X Series เข้ามาอีก
มี X Series ใหม่นะไฮเข้ามาแต่ผมเห็นตรงเนี้ยรีโว4ประตูนะทั้งออโต้ทั้ง
ใช่เข้ามาอีก ค่ะ
manual ใครหาอยู่รีบเลยขอพาดูคันแรกครับคันนี้เลยเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ล้างน้ำหนึ่งราคาเท่าไหร่เนี่ยคันนี้
อืม ตัวนี้นะคะเป็นตัว Entry 2.4 Entry Z Edition นะคะ ก็คือเหมาะสำหรับเอาไว้บรรทุกเอาไว้ทำงานนะคะ ตัวนี้เป็นปี 2021 จดทะเบียนการใช้งานปี 22 พี่จ๋าคันนี้ไมล์52,000 โล
ไม่น้อยนะ
แล้วก็
ราคาเท่าไหร่
ราคาอยู่ที่ 449,000จ้ะพี่จ๋า
เป็นตัว Entry นะครับ
ใช่ค่ะ
449นะใครเน้นทำมาหากินนะครับตัวแคป
อืม ค่ะ
แมนนวลป่ะหรือออโต้
ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้
โอ้เกียร์ออโต้ด้วยนะ
นานๆเข้ามาทีเพราะว่ามันก็สลับกันเนาะรู้สึกว่ามีออโต้ด้วย
มี liner ด้วย
manual ด้วยแต่ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้
ครับถ้า manual อ่ะ
ค่ะ มาจากราคาถูก
ปีประมาณนี้ไมล์ราคาเนี่ยมันจะประมาณ419นะอันนี้ออโต้นะครับใครหาออโต้ไมล์50,000ใช่ป่ะ
ค่ะ ใช่ไมล์ 50,000
โอ้มี จอให้ครบ
พี่แล้วดูสภาพตัวรถพี่เป๊กหนูอยากให้ดูแบบว่าผิวตัวรถสภาพตัวรถนี่คือ
คือมันแลกรับอะแต่สวยนะ
ใช่ อันนี้คือรถยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือยังไม่ได้เก็บงานสภาพสวยขนาดนี้ เก็บงานจะสวยขนาดไหนนะคะ
ใครหาออโต้ตัวเตี้ยครับไว้ทำมาหากินผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดี
ค่ะ จ้ะ
มาจัดคันนี้449ผ่อนอยู่สัก 7-8 พันนะประมาณนี้
อืมค่ะ
นะ 7,000 ไปปลายประมาณนี้นะครับสนใจมาจัดได้น้ำหนึ่งมีข้างหลังเขาสีขาวรุ่นเดียวกันเลยแต่น่าจะเกียร์ธรรมดาคันนี้
ค่ะ อ๋อ มีสีขาวแล้วก็สีดำด้านหลังนะคะ
มีสคบนะคันนี้
ตัวนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวหนูดูให้ คันนี้นะคะ ราคา 389,000 แต่ว่าตัวนี้เป็นปี 21 ไมล์134,000 โล อ๋อ ไมล์มันแสนหนึ่งไงคะพี่ใช่
ไม่แสนกว่าราคาแหละ3 เท่าไหร่นะ
389,000
ปี 21นะครับ
ปี 21 ใช่ค่ะ 2.4 Entry เหมือนกัน ถ้าใคร
เกียร์ธรรมดา
ชอบสีขาว ใช่ แล้วอยากได้แบบเป็นเกียร์ธรรมดาก็เป็นตัวนี้ได้ค่ะนะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดาจ้ะ
เราดูสีบรอนซ์ปี21ไปแล้วดูสีขาวปี21ไปแล้วเราจะดูสีดำปี21อีกคันหนึ่งคันข้างหลังนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋ออยู่ด้านหลังใช่ไหมอ่ะ
ใครหาตัวเตี้ยนะครับนี่มีครบทุกสีนะตอนนี้นะครับสีดำครับคันนี้399ครับปี
ค่ะ อืม
2021ไมล์แค่ 75,000 น้ำหนึ่งมีแคลรี่บอยเกียร์ธรรมดา
ค่ะ ก็ถือว่าไม่ถึงแสนปี
Z Edition
21 เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้มันได้แครี่บอยมานะคะ
ให้ดูทะเบียน 4450นะครับใครสนใจคันนี้มาจัดได้
มีครบทุกสีเลยพี่เป๊ก
ใช่มีแคลรี่บอยให้แล้วนะครับพร้อมทำมาหากิน
ค่ะ
แลกรับเข้าใหม่ปี21ไมล์ 75,000 399เอง
อืม ค่ะ ใช่
นะ
ก็ถือว่าคุ้มนะคะไม่ถึงแสนแล้วก็ได้ปี21 ด้วยนะคะก็
ถูกนะ ใช่ครับ ใครสนใจสีดำคันนี้มาจัดได้
สีดำสีขาวสีบอลเงินมีครบทุกสีเลยจ้า
น้ำหนึ่ง ตัวสูงบ้างครับมีแครี่บอยตัวสูงไม่รู้เกียร์ออโต้ด้วยน้ำหนึ่งดูให้พี่หน่อยคันนี้
มาดูตัวยกสูงกันบ้างแต่ว่าตัวนี้เป็นตัว
เพิ่งเข้าเมื่อวานเพิ่งเข้ามาเมื่อวาน
Smart Cab เนาะ
ใช่
คันนี้นะคะ
ทะเบียนเดี๋ยวต้องคืนเขานะ
877เหมือนหนูเคยถามเขาว่าหนูเคยถามจะซื้อบอกว่า
คืนไหม
เผลอๆอาจจะให้ไปใช่
เขาให้เลยเหรอ เดี๋ยวลองเช็คอีกทีว่าทะเบียนเขาให้ทะเบียนนี้หรือเปล่า
ตัวนี้เป็น
7887
2.4 Entry ค่ะพี่จ๋า นะคะ
ออโต้ป่ะ
อ๋อนี่เขาเขียนว่าขายพร้อมป้าย
ให้ป้ายไปเลยนะครับให้ป้ายไปเลยนะคันนี้
ใช่ นะคะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ปี 22 จดทะเบียนการใช้งานปี 23 ค่ะไมล์ 38,000 โล
โอ้ ไม่30,000นะครับ
ใช่ค่ะ
สีขาวสวยเลยนะหน้าหมูป่า
คันนี้ 559,000
559ครับแต่คุณเหมือนได้รถใหม่เลยนะปี 22.23ป่ะ
ได้ป้ายสวยด้วยนะคะใช่
22.23 ไม่30,000ครับเกียร์ออโต้นะครับได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลย7887ครับรถสวยน่าใช้ล้อแม็กลายเท่เลยใครสนใจมาจัดได้
ค่ะ แล้วตัวนี้นะพี่เป๊กจ๋านี่เขาเขียน Super Flex ด้วยก็คือเขาทำช่วงล่างมาอย่างดีนุ่มนวลเซ็ตมาอย่างดีใช่
แต่จากเดิมโรงงานจากเดิมโรงงานนะ Superflex นะครับ
นะคะ นี่แล้วก็แบบได้ Carryboy มาด้วยนะคะ
ครับอันนี้เป็น cab นะครับ cab ยกสูงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เจ้าของเดิมเป็นแฟนแมนยูนะ มีติ๊กเกอร์แมนยูอยู่ข้างหลัง
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเขาล้างเขาน่าจะแกะออกอะค่ะพี่นะคะ
ครับ อ่ะ คันนี้น้ำหนึ่ง
มาดูกระบะ4ประตูคันนี้เดี๋ยวเราไล่กระบะแล้วค่อยมาไล่ตัวอื่นดีกว่าเนาะพี่เป๊กเนาะตัวนี้นะคะเป็นกระบะ4ประตูยกสูงพี่จ๋าได้เป็นสีเทาดำมานะคะคันนี้นะเดี๋ยวหนูขอดูทะเบียนนิดนึง
ใช่ 5349
5349 ตัวนี้เป็น Prerunner 4ประตู 2.4 Entry ตัวนี้นะคะเป็นปี 2021 เกียร์ออโต้สีเทาดำไมล์
เหมือนกัน Superflex เหมือนกัน
88,000 โลพี่ทำไมไมล์มันน้อย
ราคาเท่าไหร่
น้อย คันนี้นะคะราคา 599,000
599นะครับใครสนใจกระบะเกียร์ออโต้
ใช่ รู้สึกว่าล็อตนี้มาไมล์น้อยค่อนข้างเยอะเลยและนี่คือสภาพรถเข้าใหม่ที่พี่เห็นนี่คือรถเข้าใหม่ทั้งนั้นเลยค่ะเพราะว่าดูซุ้มลงซุ้มล้อดูคัสซีใช่
ครับ นี่คือแลกรับนะ ยังไม่ได้ล้างนะครับสภาพดี
คัสซีเดิมสวยมากพี่จ๋าดูช่วงล่างนะคะตัวนี้สภาพเดิมสวยจริงๆนะคะก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ 599,000
คันตะกี้มัน 519ป่ะมันเป็น cab นะครับคันนี้มันเป็น 4ประตูนะมีจุดที่แตกต่างกันอยู่นะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับนะตามเบอร์ตามไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างมาอีกยี่ห้อหนึ่งน้ำหนึ่ง
ใช่ มาดู Isuzu หรอตัวนี้นะคะIsuzu D-Max นะคะ
4ประตูออโต้ยกสูงแน่นอน
คันนี้ คันนี้เป็นตัว 1.9 Z คันนี้เกียร์ธรรมดา
เอาเกียร์ธรรมดาเหรอ
ใช่ค่ะปี 20 สีขาว
เฮ้ยนานๆจะเจอนะเกียร์ธรรมดา
ไมล์ 83,000 โลปกติแล้วน้ำหนึ่งจะบอกว่า 4ประตูจะมีออโต้และมีคันนี้คันเดียวที่เป็นเกียร์ manual
เจอแต่ออโต้ ที่เป็น manual นะครับราคาเท่าไหร่
มีคันเดียวคันนี้นะคะ 589,000
589นะครับปี
ไม่ 83,000 ไป20
ยี่เท่าไหร่ ปี20เหรอ
ใช่ เดี๋ยวจำเลขทะเบียนนี้ไว้เป็นเกียร์ manual คันเดียวนะคะ
ครับ
9536 นะคะ เป็น 4 ประตูยกสูง นอกนั้นเป็นออโต้หมดเลย มีคันนี้คันเดียว
น้ำหนึ่งผมเจอกระบะแคปอีก2คันนะขอดูแคป2คันนี้ก่อนได้ไหม
อ๋อ ได้จ้ะ
นี่อะมีแคปขาวครับกับแคปดำแคปดำนี่เดี๋ยวผมพูดราคาให้เลยคันนี้ไมล์เยอะนิดนึงนะไมล์200,000นะ
พี่เป็กจำได้ ค่ะ
แต่ราคา389แล้วคุณได้เกียร์ออโต้ปี19ครับไมล์ 204,000 Z Edition
อืมค่ะปี19
หลุดจองมานะคันนี้นะครับเกียร์ออโต้นะ
ค่ะ
ล้อกระทะเดี๋ยวมีฝาครอบให้
อ๋อ ตัวนี้มันเป็นเกียร์ออโต้ไง
389
389 หนูว่าคุ้มแต่ตัวนั้นมันเป็นเกียร์
ใช่
อ๋อ มันปี19
ถ้าเป็นผมผมเพิ่ม 40,000 ผมเอาปี 21.22 อ่ะไมล์ 50,000 อ่ะ จริงป่ะ
<laughs> แต่มันเกียร์ manual หรือเปล่า
ออโต้ไงคันนี้ไงนี่คันนี้เกียร์ออโต้ไง
อ๋อ อ๋อ นึกว่าสีดำคันนู้น
ถ้าเป็นผม เพิ่มเงินผมเอาคันนี้
อืม
ใช่ป่ะน้ำหนึ่งเพิ่มไหม
เพิ่มนิดนึง แต่บางคนเขาชอบสีไงพี่
ไม่น้อย อ่ะก็แล้วแต่นะครับคันนี้เกียร์ธรรมดาป่ะ
บางคนชอบสี คันนี้ 389,000 ปี 21 ค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์
ไม่เท่าไหร่ครับ
manual ไมล์อยู่ที่120,000
ไมล์ 120,000นะครับแต่ราคาถูกนะ389 389เท่ากันครับปี21ไมล์
ค่ะ
120,000เกียร์ธรรมดา389โซคันนี้เกียร์ออโต้389ไมล์
อืม
200,000 ปี19เก่ากว่า2ปี
อืม
อันไหนคุ้มกว่า คันอันนี้
แต่ว่ามันก็อยู่ที่เกียร์ด้วยไง
อยู่ที่เกียร์นะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับไปครับไปดูกระบะคันอื่นนะยังมีอีกเยอะนะครับนี่แน่นโกดังคุณดูดิ100
<laughs> ค่ะ
กว่าคันนะครับจอดอยู่ตรงนี้พวกรถแรกรับเข้าใหม่ทั้งหลายนะครับ
อืม
มาน้ำหนึ่งพาดูคันไหนกันต่อดีนี่พี่เห็นสีดำข้างหลังนี่จอดอยู่นี่กระบะสีดำไหม นี่มีกระบะสีดำนะครับตัวหน้าหมูป่าจอดอยู่ครับ
คือ
ไม่รู้4ประตูหรือว่าตัวแคป
รถเข้าใหม่ค่อนข้างเยอะ 4ประตู
4 ประตูน้ำหนึ่ง คันนี้589ครับปี20ไมล์ 130,000เป็นตัว 2.4 มิตรไงที่น้ำหนึ่งบอกอะตัวมิดเข้ามาใหม่อะ
มีตัวมิดนะคะ ตัวนี้จะเป็น 2.4 มิดนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual ปี 20 เป็น
เกียร์แมนนวลแต่4ประตู
4 ประตูค่ะ ราคาอยู่เลขไมล์130,000นะคะ 589,000
589นะครับสนใจมาจัดได้ผ่อนอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
9,800 แบบคุณฟรีดาวนะ ตัวมิดครับ4ประตูยกสูงแบบนี้เลยนะมีข้างหลังอ่ะมีอีกน้ำหนึ่งไปดูโซนนั้นกันต่อนะครับเน้นเป็นรถกระบะนะครับสำหรับคลิปนี้นะ
ใช่ ใช่นะคะ ใช
รถตู้ก็มีนะครับรถตู้เข้ามาเยอะเลยนะเผื่อใครสนใจรถตู้ครับหน้ายาวหน้าสั้นทั้งหลายนะครับ
่ อืม
ปีตั้งแต่17อ่ะจนถึงว่า21อะไรเงี้ยครับรถตู้ก็มีมาเยอะเหมือนกันคันนี้หนึ่งนี่40อะไรเนี่ย62เนี่ยแคป
ค่ะ D-Max นะคะ มาดู D-Max กันบ้าง D-Max ก็ทยอยกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแคปเนาะ 4062 เป็นตัวแคป 1.9 Z ตัวประหยัดเกียร์ออโต้ ปี 20 พี่จ๋าคันนี้นะคะ เลขไมล์ 117,000 โล ค่าตัวอยู่ที่ 489,000
489นะผมจำได้ว่าสเปคเนี่ยก่อนหน้านี้เข้ามา
มันเป็นปี 20
มันสักประมาณ499 519เลยนะ
ก็อยู่ประมาณนี้
ตอนนี้เหลือ 489เองนะครับ
ค่ะ นี่ ทะเบียน
ออโต้
4062 เกียร์ทำเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้ขอโทษที
แคปออโต้นะครับแคปออโต้อีซูซูมีนะแล้วก็มาดูคันต่อไปคันนี้ดีกว่า
ค่ะ ไปไหน พี่เป๊กไปทางไหน
นี่คันนี้น้ำหนึ่งดูคันนี้หน่อยสีขาว
ไหนอยู่ไหน อ๋อ
คันนี้ทะเบียน2411นะครับราคาอยู่399เองปี21ไม้ 80,000 น้ำหนึ่ง ไม้ 80,000 ปี21
ว้าวไม่ 80,000 นะคะพี่จ๋าปี21 399,000อ๋อเป็นเกียร์แมนนวล
ผ่อนสัก 7,000 เกียร์แมนนวลนะ
จ้ะ
ปี21ไม้ 80,000นะครับแล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก 7,000 นะ399นะสนใจมาจัดได้นะครับสำหรับคันนี้กระบะพร้อมทำมาหากิน
ใช
นะแล้วก็คัน่นี้น้ำหนึ่ง ติดจองยังเนี่ยคันเนี้ยแคปเนี่ย
D-Max เหรอ
ใช่
อ่ะ D-Max
6293
คันนี้อ่ะเดี๋ยวหนูดูให้ คันนี้ 6293 เป็นตัวแคปนะคะ คันนี้เป็นตัว 1.9 Z ตัวประหยัดอีกแล้วนะคะ กระบะแต่ก็มีแต่ตัว 1.9 เนาะ ตัวนี้นะคะเป็นปี 21 เกียร์ออโต้ เลขไมล์แสนกับอีก
ไม่เยอะ
2,000 คันนี้ 499 499 คันนู้น 489 ค่ะ
แคปออโต้นะครับ สนใจทักมาได้คันนั้นมีคันนี้ไม่ใช่คันนู้นนี่คันนี้มีแคลรี่บอย
แต่ว่าอันนี้มันปี 20 ไง อันนี้ปี 21
ปี21แต่อันนี้ไม่มีแคลรี่บอยอันนี้มีแคลรี่บอยแล้วแต่คุณชอบ
ใช่ก็ต่างกัน 10,000
ผมว่าเพิ่ม10,000 เดียวผมเอาปีใหม่อ่ะ ใช่ไหม
คันนี้ <laughs> ค่ะ
ไม่น้อยกว่าหน่อยนะครับ มาดูคันต่อไปนะครับมีนี่
นู่นมันมี Z Edition อยู่ตรงนู้นนู่นเห็นไหมน่ะ
เนี่ยสี่ห้าคันเนี่ยเรียงกันเลยมี X Series ด้วย X Series ที่เข้ามาใหม่ไหมคันนี้
อ๋อไม่เออใช่ใช่เป็น
ดูคันนี้หน่อย
X Series เอาตัวนี้ดีกว่า
สี่ประตูตัวเตี้ยครับ
4ประตูตัวเตี้ย
นานๆมาทีนะ สี่ประตูตัวเตี้ย
ใช่เดี๋ยวหนูดูให้นะ ตัวนี้นะคะ แป๊บหนึ่งตัวนี้เป็น4ประตูตัวเตี้ยใช่นานๆมาทีเพราะว่าปกติแล้วอ่ะ
1335
เราจะมีแต่เป็นแบบว่าพวกแคปนะคะ มันโหลดอยู่พี่เมื่อกี้มือหนูไปโดน
อ๋อโอเค นะครับอ่ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ดูรอบๆคันกันก่อน
ใครสนใจคันนี้ทักมาได้นะครับเกียร์ออโต้นะ
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นปีแบบ20ขึ้นไปอ่ะเพราะผมเห็นกระจังหน้ามันเป็นแบบเนี้ย
อ๋อตัวโฉมหน้าหมูป่าใช่ไหม
ใช่
น่าจะเป็นตัว
นะ
entry พี่จ๋าดูไฟหน้าดูจากไฟหน้าเป็นตัว
ใช่ดูไฟ
entry นะคะ อ่ะมาแล้ว
ไม่เป็นไรถ้าคันนี้เดี๋ยวขึ้นรูปขึ้นราคาให้
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่เป๊ก
ครับ
ตัวนี้หนูขอดูทะเบียนหน่อยอ่ะเป็นตัว Z Edition 2.4 มิด4ประตู 2.4 มิด4ประตูแล้วมันก็พี่เป๊ก ไปแล้วเน็ตไปแล้ว
เน็ตไปนะครับราคาเท่าไหร่ไม่รู้น้ำหนึ่ง
<laughs> อ่ะเดี๋ยวหนูมาบอกให้อีกทีนึงดีกว่าเดี๋ยวไปดู
อ่ะ
X Series ก่อนไหมพี่เป๊ก ไปดู X Series ก่อนไหม
X Series นะครับ X Series สีดำเข้ามาใหม่ เผื่อใครสนใจนะครับมันจัดได้นะเข้ามายังไม่ล้างเลย
ตัวนี้น่าจะ 499 หรือเปล่าหรือว่า น่าจะแคป4ประตูไม่ใช่ 499 ดิปี 23 569 หรอเดี๋ยวหนูดูก่อนนะ
เป็นสี่ประตู
ไม่ใช่41355ไม่ใช่แล้ว
ให้พี่ดูให้ไหม
อ่ะให้พี่เป๊กดูให้พี่จ๋า
เน็ตน้ำหนึ่งตุยนะครับ
<laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยวหนูมาดูตรงนี้ดีกว่าตรงนี้นะคะเป็นตัวX Series พี่จ๋า X Series สีดำเกียร์ออโต้นะคันนี้4ประตูน้ำหนึ่งรู้สึกว่าน่าจะอยู่ประมาณ
อ่ะผมขึ้นแล้ว
ไม่ 56 ของพี่คือละ
ไม่ 90,000นะครับ679ปี 21.22คันนี้
คันไหนคันนี้ใช่ไหมอ๋อคันนี้เหรอราคาเท่าไหร่นะคะ
X Series นะครับแคป4นะครับปี21.22สีดำครับไม่98,000
ไม่98,000
679ผ่อนสัก11,000กว่า
เดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่า
ไปดูภายในเดี๋ยวป่ะ
มาดูภายในดีกว่า
เปิดเลยอ่ะ 679นะคันนี้
พี่จ๋า หนูจะบอกว่า
แรกรับเข้าใหม่
พี่อันนี้คือรถแรกเข้าเดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพให้
เกียร์ออโต้ เบาะยังตึงอยู่เลย
ดูสินะคะ
พลาสติกยังไม่ลอก
พลาสติกยังไม่นี่ดีกว่าพลาสติกยังไม่ลอกอันนี้เขายังไม่แกะออกเลยนะคะ
ครับเนี่ยเบาะสวยเลยนะ X Series
ใช่เขาก็จะมีตาตัว X แบบนี้นะคะพวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวา
แอร์ดิจิตอลออโต้
นะคะ ใช่นี่
นะมี roll bar มีแอร์หลังนะครับ มีแอร์หลังให้คุณแล้ว
เดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพให้จ้ะพี่จ๋าคันนี้
เนี่ย roll bar สวยเลยนะครับชุดแต่งใครสนใจทักมาครับคันนี้ นะครับรถสวยน่าใช้นะ
ราคาเท่าไหร่นะคะพี่เป๊กจ๋า
คันนี้679ปี 21.22 ไมล์ 98,000
อ๋อเดี๋ยวป้ายทะเบียนมีการเปลี่ยนอ่ะหนูมาแล้ว
ก็บอกงี้น้ำหนึ่งขณะที่เรากำลังถ่ายอยู่นะลูกค้าแคป รูปน้ำหนึ่งนะครับ กำลังรีวิวรถอยู่มา2คนแล้วนะเดี๋ยวเนี่ยรีวิวเสร็จนะเดี๋ยวจะผัดโทรกันคนละคนน้ำหนึ่งโทรสายหนึ่งผมโทรสายหนึ่งนะครับ
พี่แคปภาพหนูสวยๆหน่อย
แคปได้นะแคปได้นะครับแคปมาเราก็ส่งไลน์มานะครับตามเบอร์ติดต่อที่ให้ไว้เดี๋ยวผมกับน้ำหนึ่งจะแบ่งกันโทรนะครับติดต่อลูกค้านะมีคนนึงสนใจแคมรี่น้ำหนึ่งมีคนนึงสนใจกระบะ
ค่ะ จ้ะ อ่ะ โอ
ทัก้มา2 คนเนี่ย
ว้าวขอบพระคุณมากๆค่ะพี่จ๋าที่ติดตามน้ำหนึ่งเนาะมาดูรถอ่ะนี่
เดี๋ยวพี่ดูคันนี้
แล้วหนูดูหนูนี่มันมาแล้วเมื่อกี้มันไปแล้วนี่มันมาแล้วตัวนี้เป็นปี21ไมล์
มายัง
86,000 499ใช่คันนี้เปล่าใช่ 499,000 ไมล์ 86,000พี่เป๊กลองดู
ปี21นะครับ 499 ไม่ 86,000ราคาดีราคาดีนะสนใจมาทักได้
ปี 21ใช่นะคะ ราคาดี 4ประตู
499,000 4ประตูออโต้
เกียร์ ออโต้ใช่
ดูจอดิจอข้างในยังใหญ่เลยนะเขาล็อกแล้วนะต้องขอโทษด้วยนะครับ
จ้ะนี่
นะทะเบียน1335นะครับ4ประตูออโต้ตัวเตี้ยครับ ทำมาหากินนะผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีเกียร์ออโต้
เพิ่งเข้ามาด้วยสนใจทักมา
แล้วหนึ่งไปเก็บอีก2 คันข้างหลังไหม
อ่ะได้
สีขาวกับสีบรอนซ์4 ประตูด้วยทะเบียนสวยนะ966
อ่ะ ดู4ประตูก่อนไหม
4ประตูก่อน
อ่ะ
มีสคบนะข้างหน้า
966
599ครับปี21ไมล์ 120,000เป็น Entry 2.4 Entry ครับ
นะคะปี 21.22 599,000นะคะ
เกียร์ออโต้เกียร์ออโต้
แล
599นะครับเกียร์ออ้โต้คันนี้
วก็มีอีกคันหนึ่งสีขาว7245ใช่ไหม7245คันนี้ เป็นตัว 2.4 Entry ปี 21 เกียร์ธรรมดา ไมล์ 56,000 โล
ไมล์ 56,000นะ
399,000
โอ้ยถูกนะผมว่าคุณได้ไมล์ 50,000ครับคุณได้ปี21มีแคลรี่บอยให้แล้วพร้อมทำมาหากินใครสนใจคันนี้คันสุดท้ายแต่ดันเด็ดมากเลย
จ้ะ
นะครับใครสนใจทักมาได้
ใช่ นี่นะคะสภาพสวยเลยสีขาวไม่แน่ใจนะรถกระบะสีขาวนี้เขาต้องเพิ่มเงินไหมเวลาออกป้ายแดง
ไม่เพิ่มถ้าขาวมุกถึงเพิ่มขาวธรรมดาไม่เพิ่ม
นะคะเพราะว่าปกติสีขาวจะเพิ่ม 15,000 20,000 เลยนะคะ
อันนั้นคือจะเป็นขาวมุกครับ White Pearl ประมาณนี้ดีกว่าใครสนใจรถกระบะมือสองนะครับคุณทักเข้ามาเบอร์ติดต่อทางด้านล่างครับเบอร์โทร เบอร์ติดต่อแล้วก็มีในส่วนของ Line ID นะครับแคปรูปน้ำหนึ่งมาก็ได้เช่นสมมติเนี่ยยืนคู่คันนี้คุณแคปคันนี้มาแล้วส่งมาเดี๋ยวส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับวันนี้ประมาณนี้ดีกว่า
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งกับพี่เป๊กต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมติดตามน้ำหนึ่งกับพี่เป๊กนะคะ ว่าจะมีการไปรีวิวคันไหนบ้างนะคะ หรือว่าโซนไหนบ้างนะคะ คลิปนี้น้ำหนึ่งกับพี่เป๊กขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ